เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับเรื่องราวของมาตรการในการฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตรนะครับหลังจากที่น้ำเริ่มลดระดับลงไปแล้วนะครับจะพูดคุยกับคุณกุลฤดีพัฒนะอิ่มรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะโฆษกกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินน้องทันใจในรูปขบวนรถไฟฟ้าเนื่องในโอกาสวันออมแห่งชาติจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.จำนวน2รางวัลด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม และก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าจะส่งทาง Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการและก็ประชาชนในพื้นที่ EEC ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนโดยมีสินเชื่อหลากหลายประเภทให้เลือกกันนะครับ สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยธนาคารออมสินขอนำเสนอสินเชื่อประชาชนสุขใจซึ่งจะมีวงเงิน 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1ต่อเดือนนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินพร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการและก็ประชาชนในพื้นที่ EEC ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุน ได้โดยมีสินเชื่อหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ ธนาคารขอนำเสนอสินเชื่อประชาชนสุขใจซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยวงเงิน 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1ต่อเดือนนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ EEC ให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนโดย ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยธนาคารออมสินขอนำเสนอสินเชื่อประชาชนสุขใจซึ่งจะให้วงเงิน 200,000 บาทด้วยกันคำถามคืออัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์นะครับภายใต้แคมเปญกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าซึ่งสามารถนำไปช่วยแบ่งเบาภาระการผ่อนบ้านในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือว่าจะนำไปปลดหนี้หรือใช้จ่ายยามฉุกเฉินก็ได้นะครับซึ่งสินเชื่อดังกล่าวนั้นธนาคารจะให้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมหรือว่ารีพลัสเพื่อใช้จ่ายในการไปชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆนะครับโดยวงเงินสินเชื่อรีพลัสนี้จะอยู่ที่5ล้านบาทด้วยกันซึ่ง จะเป็นสินเชื่อที่ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือนนะครับหลังจากนั้นในปีแรก ผ่อนชำระเงินต้น1ล้านบาทนะครับผ่อนชำระ 1,500 บาทแล้วก็ธนาคารจะไม่คิดค่าบริการสินเชื่อค่านิติกรรมสัญญาและก็ค่าจดจำนองซึ่งรวมมูลค่าแล้ว ไม่เกิน 50,000 บาทและนอกจากนี้นะครับ วงเงินสินเชื่อเคหะเดิมเนี่ยจะต้องคงเหลือตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับและก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากทางธนาคารหรือการจัดทำนิติกรรมสัญญาจากทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่30ธันวาคม2564นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้จัดการประชุมเพื่อทำการประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดตั้งสายการเดินเรือแห่งชาติและแนวทางในการพัฒนากองเรือพาณิชย์ไทยนะครับโดยการจัดประชุมให้กับหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดต่างๆทุกจังหวัดของภาคใต้ได้รับทราบวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสายการเดินเรือแห่งชาติเพื่อการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะและเป็นการสำรวจข้อมูลเชิงปริมาณสินค้าท่าเรือและเส้นทางการขนส่งในรูปแบบของโดเมสติกให้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งเป็น shift mode จากถนนสู่เรือหรือชายฝั่งจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้การท่าเรือนำมาใช้ประกอบการศึกษาความเหมาะสมในทุกมิติที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งหลังจากการศึกษาความเหมาะสมการจัดตั้งสายการเดินเรือแห่งชาติแล้วเสร็จและแนวทางพัฒนากองเรือพาณิชย์ไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ธนาคารออมสินครับ นำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ SME ด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อ 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีนะครับผ่อนชำระได้นาน 7 ปีปลอดชำระเงินต้น 2 ปีผู้ที่สนใจก็สามารถศึกษารายละเอียดหรือขอลงทะเบียนสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือติดต่อโดยตรงที่ศูนย์สินเชื่อธุรกิจ SME ของธนาคารออมสินซึ่งมีอยู่ 82 แห่งทั่วประเทศนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือว่าที่ Facebook Fanpage GSB Society นะครับสินเชื่อนี้จะมีอยู่จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ อีกข่าวนึงครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของ ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อ SME มีที่มีเงินให้กับผู้ที่ใช้ที่ดินเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อนะครับวงเงินสินเชื่อไม่เกิน70%ของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการอัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ร้อยละ 0.10 ต่อปีนะครับกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทถ้าเป็นนิติบุคคล วงเงินไม่เกิน50ล้านบาทนะครับขอสินเชื่อได้จนถึงวันที่30ธันวาคม2564นี้นะครับหรือจะ ลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้เช่นกัน www.gsb.or.th .th หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วง ทำมาหากินนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องมาตรการที่จะดำเนินการต่อจากนี้ไปนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำก็เริ่มที่จะลดระดับลงมาแล้วในบางพื้นที่พูดคุยกับคุณกุลฤดีพัฒนะอิ่มรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะโฆษกกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกุลฤดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราสำรวจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีการสำรวจไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มีรายงานการสำรวจความเสียหายเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 51 จังหวัดนะคะ
ครับ
เกษตรกรก็ประมาณ 500,000 กว่ารายนะคะพื้นที่ความเสียหายก็ประมาณ
ครับ
5 ล้านกว่าไร่ค่ะ
ครับครับซึ่ง
ค่ะ แล้วค่ะ
เชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ค่ะ แล้วขณะนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือด้านภัยพิบัติเนี่ยแล้วนะคะ
ครับ
30 จังหวัดค่ะ
ครับ
นะคะ ใน 30 จังหวัดนี้นะคะ แล้วก็คู่ขนานอีก 6 จังหวัดนะคะ ทางในพื้นที่เนี่ยก็เร่งดำเนินการสำรวจนะคะ ต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะว่า ในการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังที่จะชดเชยเป็นเงินให้กับเกษตรกรนะคะ
ครับ
ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รวมทั้งท่านปลัดกระทรวงเกษตรนะคะ ท่านดร.ทองเปลวกองจันทร์เนี่ยได้เร่งรัดนะคะ
อืม
โดยตามระเบียบเนี่ยก็มีการดำเนินการกำหนดเวลาการช่วยเหลือไว้เนี่ย3 เดือนนะคะ
ฮะ
แต่ทาง นโยบายของท่านว่าการกับท่านปลัดเนี่ยเน้นนะคะ ให้ดำเนินการช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันก็คือ 2 เดือนนะคะ
โอ้ เร็วขึ้นมาเยอะเลยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่นะคะก็มีการจัดทีมนะคะ เพื่อฟื้นฟูและก็ช่วยเหลือพร้อมทั้งสำรวจนะคะ
ครับ
ในระดับอำเภอนะคะ ก็ทุกหน่วยงานในกระทรวงเกษตรนะคะ รวมทั้งนะคะ ป้องกันภัยระดับอำเภอนะคะ
ครับ
แล้วก็ป้องกันภัยในระดับตำบลก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ก็จะจัดทีมลงไปนะคะ ร่วมมือกันนะคะ ในแต่ละพื้นที่เลยค่ะ เพื่อให้การสำรวจช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็แล้วเสร็จภายใน2 เดือนค่ะ
ครับแสดงว่าอีกไม่กี่วันก็จบแล้วมั้งฮะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะ 36 จังหวัดใช่ค่ะนะคะ
ดำเนินการไปแล้ว ครับอันนี้
อยู่ระหว่างดำเนินการ
ฮะหมายถึงว่าถ้าสำรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วผ่านขั้นตอนต่างๆก็อาจจะพูดง่ายว่าได้รับความช่วยเหลือไม่เท่ากันถูกไหมฮะในแต่ละเวลาขึ้นอยู่กับเสร็จก่อนเสร็จหลัง
ถูกต้องค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ต้องค่ะนะคะแต่ว่าทุกอำเภอเราก็ปูพรมนะคะในพื้นที่อย่างที่นำเรียนว่าประกาศภัยไปแล้ว30จังหวัดนะคะแล้วก็เดินคู่ขนานในการสำรวจไปแล้วนะคะ
ครับ ปลูกผมใช่ใช่ ครับ อืมครับ
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรเองโดยกรมเสริมการเกษตรเนี่ยร่วมกับจิสด้านะคะจิสด้าที่จะนำภาพถ่ายดาวเทียมนะคะมาเป็นเครื่องมือภาพถ่ายซ้อนทับกับพื้นที่ที่เกษตรกรเนี่ยได้แจ้งขึ้นทะเบียนนะคะไว้ก่อนเกิดภัยด้วยนะคะเพื่อ
ครับ อ๋อ
ให้การช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะคะได้รวดเร็วขึ้นมีความสะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะ
ฮะ กลับทีนี้เอาล่ะพอข้อมูลมาแล้วปุ๊บเนี่ยขั้นตอนจากนี้ไปเป็นยังไงต่อฮะเรื่องการดูแลการช่วยเหลือฟื้นฟูเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะนอกจากที่เราจะต้องเร่งสำรวจเพื่อช่วยเหลือเยียวยานะคะเพื่อเป็นเงินให้กับเกษตรกรไปแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ กับ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นหน้าที่สำคัญนะคะก็ในส่วนของการให้คำแนะนำนะคะให้คำแนะนำตั้งแต่เรื่องของการปรับปรุงสภาพดินหลังน้ำลด
กับ
นะคะสองก็คือคำแนะนำในเรื่องของเกษตรกรในการฟื้นฟูพื้นที่การปลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นผัก
อืม
ข้าวไม้ผลหรืออ้อยที่เป็นพืชสำคัญสำคัญหลักๆค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่กรมเสริมการเกษตรได้เตรียมนะคะการช่วยเหลือเกษตรกรในส่วนของการผลิตสารชีวพันธุ์นะคะอย่างเช่นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ
ฮะ
เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะคะเพื่อฟื้นฟูสภาพดินหลังน้ำลดนะคะ
อืม
ป้องกันพวกเชื้อราต่างๆนะคะที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆนะคะในข้าวในไม้ผลนะคะรวมทั้งนะคะในส่วนของการผลิตพืชพันธุ์ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ผักนะคะ
กับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชประจำถิ่นนะคะที่ มีการผลิตกันอยู่แล้วนะคะในพื้นที่เพื่อเป็นการลดรายจ่ายนะคะในช่วงพืชหลักที่ยังทำการเพาะปลูกไม่ได้ต้องรอรอบการผลิตนะคะอย่างเช่นกะเพราใบแมงลักผักหวานสตอสะเดาแล้วก็พืชสมุนไพรต่างๆนะคะรวมทั้งหน่อไม้ฝรั่งพริกไทยนะคะ
ฮะ กับ อืม กับ
เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายนะคะรวมทั้ง ต้นพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มโอฝรั่งชมพู่เงาะปาล์มน้ำมันมะพร้าวอ้อยสับปะรดนะคะลองกองเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรด้วยค่ะนอกจากที่ช่วยเหลือเป็นเงินแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
กับกับอันนี้หมายถึงว่าเป็นระยะสั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเกษตรกรนะคะที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสารชีวพันธุ์หรือ
อืม
ต้นพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์นะคะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ไปลงสำรวจในพื้นที่นะคะเราจะมีการรวบรวมความต้องการนะคะหรือนะคะเดินมาแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอได้เลยนะคะทุกแห่งทั่วประเทศค่ะนะคะ
ฮะ ครับ อืม ครับจะได้รู้ว่าใครเป็นใครบ้างแล้วทีนี้เอาล่ะ ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยมันจะยังไงต่อฮะหลังจากที่เราให้เมล็ดพันธุ์ไปแล้วเพื่อดูแลตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะก็จะมีการดูแลนะคะหลังจากที่ดูแลดินฟื้นฟูสภาพดินแล้วนะคะให้คำแนะนำในช่วงต่างๆแล้วในแต่ละพืชแล้วนะคะ
ครับ
นอกจากเกษตรกรปลูกพืชหลักของตัวเองแล้วนะคะก็จะต้องมีคำแนะนำเกษตรกรนะคะ
อืม
เข้าไปดูแลเยียวยานะคะให้คำแนะนำในพืชหลักนั้นๆของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่นะคะ
ครับ
รวมทั้งนะคะอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะคะดูแลเรื่องดินสำคัญมากๆก่อนปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นพืชผักที่เราสนับสนุนเพิ่มเติมไปให้นะคะหรือพืชหลักที่เกษตรกรปลูกอยู่แล้วในพื้นที่นั้นๆนะคะ
ฮะ ครับ
สารชีวพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะว่าจะต้องมีการปรับปรุงสภาพดินอย่างไรนะคะต้องเติมปุ๋ยอะไรอย่างไรนะคะ
อืม โอ้ต้องมีการไถยังไงอะไรยังไงต่อมีอะไรเพราะว่าดิน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
คือดินมันมามันไม่ได้แปลว่า มาทำต่อได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องมีตั้งแต่เดนน้ำออกนะคะในพื้นที่นะคะมีการ
อ๋อ ครับครับ
ไถพรวนดินนะคะตากดินอย่างไรต้องเติมปุ๋ยอะไรทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
อ่าครับ อืม อ๋ออันนี้
หลังจากนั้นต้องดูแลในเรื่องของสารชีวพันธุ์อีกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆค่ะ
ครับ โดยเฉพาะเชื้อรา
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อืมครับอ๋อแสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องพูดง่ายว่าดินนี่มีส่วนสำคัญมากแหละอยู่ดีๆท่านจะไปปลูกเลยเดี๋ยวโดยมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะ
ถูกต้องค่ะเพราะดินต้องนำเรียนว่ายิ่งสำหรับไม้ผลนะคะ
ฮะ ครับ
สภาพโครงสร้างดินเนี่ยถูกเปลี่ยนไปนะคะมันกระทบระบบรากเพราะว่าไม้ผลส่วนใหญ่บางทีเนี่ยแช่น้ำแต่ต้นเขายังยืนอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นฟูไม้ผลพวกนี้สำคัญมากๆนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับนี่แหละต้องไปดูตรงนี้แหละนี่คือความสำคัญของมันนะฮะเอาละเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวขั้นตอนต่างๆตอนนี้ลงไปแล้วนะฮะในแต่ละพื้นที่คุณกรุดีฮะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะพร้อมกับนะคะเราได้ทำเป็นสื่อออนไลน์ด้วยนะคะเกษตรกรเนี่ยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ลืมบ้าง เขาไม่ถึงบ้างในบางท่านนะคะ
ฮะ
สามารถดูผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้พัฒนาสื่อออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำนะคะ
ครับ
หลังน้ำลดนะคะ
อ่าครับ
ก่อนปลูกได้หมดค่ะ
ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะแต่สำคัญที่สุดคือทางวิชาการเนี่ยต้องเข้าถึงก่อนเลยเพื่อให้ประชาชนเข้าใจก่อนนะฮะอืมครับเอาละมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะขอต้องค่ะ ค่ะค่ะก็ต้องนำเรียนนะคะว่าเกษตรกรนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะท่านสำรวจก่อนนะคะว่าสภาพดินท่านนะคะพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะถ้าไม่แน่ใจนะคะ รอเจ้าหน้าที่ยังไปไม่ถึงนะคะติดต่อผ่านตัวแทนก็คืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะคะ
ครับ หมอดินไหมฮะ
ซึ่งมี อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเราจะเรียกว่าอกม
อ อสม
นะคะค่ะอกมเนี่ยนะคะจะมีอยู่ทุกหมู่บ้านเลยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งจะเป็นตัวกลไกนะคะที่จะสื่อสารความเดือดร้อนนะคะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะคะ
ครับ
ทำให้ข้อมูลถึงเจ้าหน้าที่เกษตรของเราในพื้นที่ได้เร็วมากขึ้นนะคะทั้งการแก้ไขปัญหาการให้บริการต่างๆค่ะ
ครับ ครับเอาละครับเพื่อความปลอดภัยตรงนี้แล้วก็จะได้เดินหน้ากันต่อนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณฤดีครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับคุณกุลฤดีพัฒนะอิ่มนะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะโฆษก กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านผู้ฟังที่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็คงจะได้รับทราบแล้วนะฮะเขาลงพื้นที่กันไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้กลับมาทำมาหากินกันเหมือนเดิมหลังจากที่ผ่านพ้นจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ พร้อมที่จะ สนับสนุนให้ความสนับสนุนกับผู้ประกอบการ และก็ประชาชนในพื้นที่ EEC นะครับเพื่อให้สามารถเข้าถึง แหล่งทุน ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งธนาคารได้ออกแบบสินเชื่อหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยธนาคารออมสินขอนำเสนอสินเชื่อประชาชนสุขใจซึ่งสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะมีวงเงิน 200,000 บาทคำถามคืออัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับคำตอบก็คือร้อยละ1ต่อเดือนเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ